เคนและหน่อยสนุกแฮปปี้สัมผัสหิมะกลับบ้านที่ญี่ปุ่น พาครอบครัวกลับบ้านที่ญี่ปุ่นแล้ว เคนและหน่อยสนุกแฮปปี้สัมผัสหิมะบรรยากาศดีมาก เคนหน่อย in Japan กลับบ้านที่ญี่ปุ่น เล่นสกีหิมะสนุกหอบลูกชาย3คนเล่นด้วย ลูกว่าแฮปปี้แล้วพ่อเคนแฮปปี้กว่า ให้แม่ถ่ายรูปทำคอนเทนต์ไม่หยุด แม่ถึงกับบ่นอุบความหล่อพ่อไม่มีตก หล่อทะลุหิมะ ยิ่งอายุเยอะพ่อก็ยิ่งหล่อ FC เห็นแล้วอดเขินไม่ได้ หลังจากที่ควักเงินไปซื้อบ้านไว้ที่นิเซโกะประเทศญี่ปุ่นสำหรับเคนธีรเดชและหน่อยบุษกร ซึ่งวันนี้ทั้งคู่ได้พาไปชมบ้านหลังนี้แทบทุกมุม โดยบอกเหตุผลที่ทั้งคู่เลือกที่นี่เพราะมีความเป็นธรรมชาติ ซึ่งบ้านนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่2ไร่ ด้านในตกแต่งเรียบง่ายสไตล์ญี่ปุ่นมีห้องนั่งเล่น ห้องกินข้าว ห้องครัวในพื้นที่เดียวกันและมี3ห้องนอน เอาเป็นว่าบรรยากาศจะน่าอยู่ขนาดไหนนั้น วันนี้เราพาไปเก็บภาพมาให้ดูกันได้ชมกันค่ะ โดยเหตุผลที่ทั้งคู่เลือกที่นี่เพราะมีความเป็นธรรมชาติและ4ฤดูที่ชัดเจน เช่นใบไม้ผลิก็มีซากุระบาน ช่วงหน้าร้อนก็เป็นใบไม้สีเขียว ช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็นใบไม้สีเหลือง แดงทั้งป่า พอเข้าหน้าหนาวก็จะกลายเป็นสีขาวโพลน เป็นความธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ส่วนเรื่องราคาถ้าเทียบตอนนี้กับตอนที่ซื้อจะแพงขึ้นเยอะ ทั้งราคาที่ดิน ค่าก่อสร้าง แต่บ้านหลังนี้สร้างไว้หลายปีแล้ว ข้อดีอีกอย่างคือ ไม่มีปลวก มีแต่นกหัวขวานจะมาเจาะแทน จริงๆไม่ได้ซื้อไว้อยู่อย่างเดียว เพราะบ้านซื้อไว้แต่ไม่มีคนดูแลไม่ได้ ก็เลยปล่อยให้เช่าในระหว่างที่ไม่ได้มาอยู่ด้วย